สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าตกเป็นของแผ่นดิน ท่านผู้ชมครับ คำว่าตกเป็นของแผ่นดินหมายถึงทรัพย์สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่ถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือศาลซึ่งมีเขตอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีดังกล่าว พิพากษาให้ตกเป็นของแผ่นดิน เหตุเพราะเป็นทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นผิดปกติ ท่านผู้ชมครับมาตรา 294 วรรค 2 ประกอบมาตรา 305 วรรค 5 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 และมาตรา 262 วรรค 2 ประกอบมาตรา 272 วรรค 5 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ได้บัญญัติไว้ด้วยข้อความที่เหมือนกันว่า ในกรณีที่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงผู้ใดมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นผิดปกติ ให้ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติส่งเอกสารทั้งหมดที่มีอยู่ พร้อมทั้งรายงานผลการตรวจสอบไปยังอัยการสูงสุด เพื่อดำเนินคดีต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้ทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นผิดปกตินั้น ตกเป็นของแผ่นดินต่อไป ในกรณีที่อัยการสูงสุดเห็นว่า รายงานเอกสารและความเห็นที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติส่งให้ ยังไม่สมบูรณ์พอที่จะดำเนินคดีได้ ให้ทั้งสองหน่วยงานตั้งคณะทำงานขึ้นคณะหนึ่งโดยมีผู้แทนจากแต่ละฝ่ายจำนวนเท่ากัน เพื่อดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานให้สมบูรณ์ แล้วส่งให้อัยการสูงสุดเพื่อฟ้องคดีต่อไป ส่วนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพ.ศ. 2542 และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติฉบับที่ 2 พ.ศ. 2550 ซึ่งประกาศใช้หลังการรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 ก็ได้บัญญัติไว้เหมือนกัน โดยมีสาระสำคัญซึ่งพอสรุปได้ดังต่อไปนี้ 1. ถ้าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติทำการตรวจสอบทรัพย์สินที่ยื่นโดยผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูง และทำการไต่สวนข้อเท็จจริงแล้วมีมติว่าผู้ถูกกล่าวหามีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นผิดปกติ หรือร่ำรวยผิดปกติ ให้ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติส่งเรื่องให้อัยการสูงสุด ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพื่อขอให้ศาลสั่งให้ทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นผิดปกตินั้น ตกเป็นของแผ่นดินต่อไป 2. ในกรณีที่ผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้ดำรงตำแหน่งประธานศาลฎีกา ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธานศาลปกครองสูงสุด กรรมการการเลือกตั้ง ผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญปี 2540 ผู้ตรวจการแผ่นดินตามรัฐธรรมนูญปี 2550 ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ กรรมการตรวจเงินแผ่นดิน รองประธานศาลฎีกา รองประธานศาลปกครองสูงสุด หัวหน้าสำนักงานตุลาการทหาร รองอัยการสูงสุด หรือผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูง ให้ประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดเพื่อยื่นคำร้องต่อศาลซึ่งมีอำนาจ การพิจารณาพิพากษาคดีเพื่อขอให้ศาลสั่งให้ทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นผิดปกตินั้น ตกเป็นของแผ่นดิน 3. ในกรณีที่ผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุด ให้ประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลซึ่งมีเขตอำนาจพิจารณาพิพากษาคดี เพื่อขอให้ศาลสั่งให้ทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นผิดปกตินั้น ตกเป็นของแผ่นดิน 4. ในกรณีที่ผู้ถูกกล่าวหาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งมิใช่บุคคลตามข้อ 1 ข้อ 2 หรือข้อ 3 ที่กล่าวข้างต้น ให้ประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดเพื่อยื่นคำร้องต่อศาลซึ่งมีเขตอำนาจพิจารณาพิพากษาคดี เพื่อขอให้ศาลสั่งให้ทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นผิดปกตินั้น ตกเป็นของแผ่นดิน ท่านผู้ชมครับ อย่างไรก็ดี กรณีที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ถูกศาลฎีกาพิพากษาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสั่งยึดทรัพย์มูลค่าประมาณ 46,000 กว่าล้านบาทนั้นให้ตกเป็นของแผ่นดินนั้น ทรัพย์สินที่ถูกยึดดังกล่าวไม่ใช่ทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นผิดปกติ ตามนัยยะและกระบวนการของรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับ ที่ผมได้ไล่เรียงมาทั้งหมดข้างต้นแต่อย่างใด หากแต่เป็นทรัพย์สินที่ถูกสั่งให้ตกเป็นของแผ่นดินโดยกระบวนการและกฎหมายที่ผิดปกติ อันเกิดขึ้นจากภายหลังการรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 ต่างหาก ท่านผู้ชมครับ คำว่าตกเป็นของแผ่นดินนี้ตรงกับคำในภาษาอังกฤษว่า shall vest in the state ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าตกเป็นของแผ่นดินก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ